สวัสดีครับนะนะ นี่พาออกหมายครับ มาภาคเหมือนเดิมครับ มากับน้าเอกครับ น้าเอกอยู่ฝั่งโน้นครับ ของไร่ข้าวโพด มากันสองคนครับวันนี้ มาดูมังภาพเหมือนเดิมหมายเดิมเลยครับ แต่น้ำเหมือนน้ำจะเสียครับ ฝั่งนี้ใสอยู่แต่อีกฝั่งโน้นน้ำเขียวครับเนี่ยเขียวหมดเลย มาคลิปที่แล้วน้ำขุ่นครับ แต่วันนี้น้ำเขียวแต่ฝั่งนี้ใสอยู่ครับ หมายสภาพนี้ครับ หมายเดิมครับผม มาแล้วครับมานะหัวขาวเลย เฮ้ยไม่ลอยครับไม่ขึ้น ลอยขึ้นมาอยู่แต่ใต้น้ำลงไปแล้วครับ ยิงไม่ทัน หมายตัวแล้วครับหมายตัวแล้ว หมายตัวแล้ว โดนไหมโดนไหม ไม่โดนครับไม่โดน หมายแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง หมายแล้ว โดนไหม โดนโดนครับโดน โดนอยู่ครับตัวนี้โดนอยู่ โดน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 มาลูกมามามาขึ้นมาแล้วครับ นะดึงยากหน่อยนะติดยาก มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เอ้า นี่เหมือนจะสองตัวครับพี่น้อง เหมือนจะสองตัวเหมือนจะเป็นปลาทู ปลาทูอ่างบางพระครับ ใช่จริงด้วยครับปลาทู ขึ้นมาสองตัวเลยฟุกครับฟุกพี่น้อง ฟุกฟุก เห็นตัวเดียวครับแต่ยิงขึ้นมาขึ้นมาสองตัวครับ อ่าขึ้นมาลุกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มาดูไซส์กันครับ มาดูไซส์กันจะสวยไหม นี่ครับพี่น้อง ไซส์สวยครับ สวยๆเลยมาเป็นคู่เลย นะครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม ลุยกันต่อครับ นี่ครับน้าสภาพหมายก็ประมาณนี้ครับ น้ำก็ขึ้นมาสูงแล้วครับนะ ขึ้นมาแล้วน้ำเข้าป่าหมดแล้วปลาก็เริ่มจะเข้ามาแถวนี้นะครับ เข้ามาหากินในป่าครับ กินหญ้า นี่ครับนนทางโน้นน้ำก็จะใสครับ จะเป็นพุ่มหญ้าอยู่ทางโน้น ส่วนบนเนี่ยน้ำจะใสครับใสดำ ประมาณนี้ครับ นู่นนางเอกนางเอกสัตว์อีกแล้วครับนู่น นางเอกยิงแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วมันมันแล้วครับ มาแต้มแล้ว ใสสวยๆด้วยครับมัน ขาววับเลย นายเอกย้ายห่างไปทางโน้นครับ โอ้โหมีไซส์ใหญ่ด้วยครับไซส์โบโบ ยิงไปแล้วครับพี่น้องไอโดครับ ไอโดขึ้นมา ขึ้นจิบ ไม่ได้กดกล้องครับ กดกล้องไม่ทัน ซัดก่อนนะครับ ซัดก่อน นี่จะลงก่อนครับผม ไซส์ ไอโดแว้นนะครับ น่าจะสักโลโลหน่อยๆครับ มาขึ้นจิบผมก็ใส่เลยครับผม ดูตัวกันครับ ขึ้นมาลุกขึ้นมา โดนไหนไม่รู้โดนเต็มหรือเปล่าไม่รู้ครับผม มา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 ขึ้นมาลูก อย่าติดนะ ปลาไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ครับวันนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาดูตัวกันครับจะไซส์ขนาดไหน มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับนี่ครับอยู่ใต้ห้างเขียวเขียวลอยอยู่ครับ ก็ใช้ได้อยู่ ดูกันครับ ตัวขนาดไหนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเด้อ ดูสายแว่นครับพอได้อยู่ ตอนแรกนึกว่าไอช่อนครับ เห็นหัวดำๆมาก็ใส่เลยครับ ลั่นเลย นี่ครับ
Wow.
อาจจะสักโลได้มั้งครับโลหน่อยๆ ไม่ค่อยเจอตัวครับนี่ ปลานิลก็ไม่ค่อยจะเจอน้ำเสียขึ้นมาครับ ครับขออนุญาตเก็บปลาครับผมตามต่อครับลุยยาวๆไปครับ นู้นครับน้าเอกเอาอีกแล้วครับแพ็คคู่เลย ปลาทูเหมือนกันครับ ยิงทีเดียวมาสองเลยครับนะ มีแต่ไซส์โบโบ้ด้วย ปลาขึ้นฝั่งโน้นด้วยนะ พอมีตัวอยู่ครับ นั่งไปเรื่อยๆครับผม ซัดมาสองตัวเลย ไซส์ใหญ่ด้วยครับ อ๋อมันหมานเลยครับ